สวัสดีครับ มีเพื่อนๆ มี สมาชิกหลายๆท่านนะครับ ขอมาว่าอยากจะให้บอก ขนาดความยาวความกว้าง แล้วก็ รายละเอียดต่างๆของรถลาก ก็วันนี้ก็เลยจะมา บอก คือจริงๆแล้วอยากจะเขียนเป็นแบบให้ แต่ว่า ไม่ชำนาญเรื่องการเขียนแบบนะครับ ก็เลยจะใช้วิธีถ่ายภาพ แล้วก็บอกตามรูปเป็นภาพๆเป็นรูปๆไปนะครับ ว่า ความกว้างอะไรเท่านี้อะไรเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ มาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากดุมล้อที่ใช้นะครับ เป็นดุมดุมล้อของรถ Isuzu Faster Z นะครับ หรือว่าเป็นดุมล้อของรถอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าที่ผมใช้เลือก ที่ผมเลือกใช้ดุมล้อหน้าของ Isuzu อ่ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่า มันมีนี่ครับ มีบ่ารับ แป้นรับลูกหมากนะครับ เราก็มาทำเป็น แป้นรับเพลารับน้ำหนักเพลาไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งมันเป็น ชิ้นเดียวกันกับ เสื้อของดุมนะครับ แล้วเราก็เชื่อม ให้มันแข็งแรงนะครับ การทำเพลาเยื้องศูนย์ มีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันนะครับ ข้อดีก็คือทำให้รถของเราเตี้ยลงมานะครับ ส่วนข้อเสียก็คือ มันจะทำให้การตั้งศูนย์ล้อเป็นไปได้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ เพราะว่าเพลามันอยู่เยื้องศูนย์ มันไม่สามารถขึ้นเครื่องเพื่อที่จะตั้งศูนย์ให้ได้มาตรฐานตามเครื่องกลึงนะครับ ถ้าเป็นเพลาตรงๆเนี่ยมันจะสามารถ ตั้งศูนย์ที่เครื่องได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะทำการเชื่อมให้แข็งแรง ก่อนที่จะดามคาน ให้เรียบร้อย ควรตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับแต่งได้เหมือนของรถยนต์ทั่วไปนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ตั้งศูนย์ไม่ได้ กินยางเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าล้อไม่ได้ศูนย์กับเพลานะครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องความยาวของเพลานะครับ จากดุมล้ออีกข้างหนึ่งถึงดุมล้ออีกข้างหนึ่งนะครับ ผมใช้ความยาว ที่ สองเมตร กับอีกสี่เซนนะครับ ขนาดเหล็กที่เอามาทำเพลานะครับ ผมใช้เหล็กรางขนาดสามนิ้วนะครับ มาตรฐานเหล็ก ก็คือ ตามมาตรฐานนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ก็คือถ้าเราเลือกตัวหนามาก มันก็จะหนัก หนักมาก หนักสำหรับเรานะครับ แต่ที่ได้มาก็คือมันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมประกบกันนะครับ ประกอบกันเชื่อมตลอดแนวก็ได้ หรือจะเชื่อมเป็นช่วงๆก็ได้ ทางที่ดีก็คือเชื่อมตลอดแนวไปเลยนะครับ กันน้ำเข้า ส่วนแท่นวางล้อนะครับ แท่นวางล้อจะมีความกว้าง ห้าสิบ เซนนะครับ ความยาวก็ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ หรือ แปดสิบ เซนก็ได้นะครับ เป็นเหล็กฉากหันหน้าเข้าหากันนะครับ ส่วนช่องว่างระหว่างแท่นวางล้อทั้งสองข้างนะครับ จะมีความกว้างระหว่าง ประมาณ แปดสิบเจ็ด เซนนะครับ พื้นที่ใช้งานระหว่างซุ้มล้อนะครับ ระหว่าง บังโคลนล้อสองข้างเนี่ยจะมีความ ระยะรวมกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน ซึ่งเป็นความกว้างที่รถยนต์ขนาดโตๆสามารถขึ้นได้สบายๆนะครับ ทีนี้มาดูความยาวระหว่าง ความยาวของตัวรถรวมซุ้มล้อนะครับ รวมบังโคลนนะครับ จะมีความยาวที่ สองเมตรสามสิบสอง เซนนะครับ สองเมตรสามสิบสอง เซน ตรง ที่แท่นที่แท่นรองล้อเนี่ยนะครับ จะมีตัว stopper นะครับ มี stopper หนึ่งตัว ทำเอาเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องขนาด สูงกว่าเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากที่ใช้นี่ก็คือขนาด นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วได้ทั้งหมดนะครับ ทำ stopper แล้วก็ทำคานเจาะรู ไว้สำหรับร้อยตะขอนะครับ ไอ้ stopper ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อ เพื่อใช้ในกรณีที่ ล้อรถแต่ละรุ่นมีความโตไม่เท่ากันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ถอดตัวสีแดงนี่คือจะถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ถอดนะครับ เพราะว่า เวลาล้อรถลงมาปุ๊บมันก็จะบังคับให้อยู่ตรงระหว่าง stopper ตัวหน้ากับคานล็อกตัวหลังนี่ พอดีกันเลยนะครับเป็นการบีบให้ล้อไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับ ส่วน จุด จุดศูนย์กลางระหว่าง เพลากับตัว stopper ด้านหน้าเนี่ย ให้เผื่อมาทางด้านหน้านะครับ จุดจุดศูนย์ถ่วงให้เผื่อมาทางด้านหน้า เพื่อให้น้ำหนักของรถเนี่ยถ่วงไว้ที่ท้ายรถ ด้านหน้านะครับท้ายรถของเราท้ายรถที่เราลากนะครับ ก็อย่าให้มันอยู่ตรงกลางเพลาพอดีหรืออย่าให้มันมาหย่อนมาทางด้านหลังนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี้ยมันจะถ่วงไปด้านหน้ามันจะ มีการ ไหลการควบคุมที่ดีนะครับแต่ถ้ามันโหนมาด้านด้านหลังเนี่ย มันก็จะลอยนะครับมันก็จะแกว่งมาก ต้องให้ล้อรถถ่วงไปด้านหน้านะครับ ส่วนหูสี่หูที่เห็นนี้ครับ เป็นหูที่ผมใช้ เกาะ สะพานนะครับ เอาหูสะพาน หูสะพานทางขึ้นนะครับมาเกาะ เกาะที่ คู่ใดคู่หนึ่งนะครับแล้วแต่ขนาดของรถนะครับ ถ้ารถเล็กก็เอามาใส่ด้านใน แล้วก็ ถ้าเป็นกว้างเราก็แค่สามารถขยับได้นะครับ สะพาน ที่ผมใช้นะครับใช้หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดใช้สะพานสั้นเนี่ย มันจะทำให้ ตัวรถเรามันชันนะครับทางขึ้นมันชัน ถ้าพวกรถโหลดเตี้ยรถต่ำเนี่ยก็จะติดกันชนนะครับ ผมทดลองดูแล้วว่าอย่างน้อยต้องเมตรห้าสิบนะครับ จะไม่ชนกันชนนะครับสำหรับรถเตี้ยนะครับ ความกว้างก็ สามสิบเซนนะครับ อย่างที่ว่านะครับ เราใช้ความกว้างแค่นี้ก็ ล้อรถก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ถ้ามันกว้างเราก็ใช้วิธีการขยับออกไปนะครับ เจาะรูเพื่อรถมีน้ำหนักเบา หรือจะใช้ตะข่าย ตะข่ายฉีกก็ได้นะครับ ตัวสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ คานลากนะครับ คานสำหรับ เกี่ยวกับรถลากนะครับ ความยาวที่ผมใช้เมตรเจ็ดสิบนะครับ เมตรกว่าๆ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับจะเมตร ห้าสิบหรือว่าสองเมตรก็สามารถทำได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ที่ผมทำประมาณนี้ก็คือว่า เวลายกจัดเก็บเข้าไปในตัวรถกระบะ ของผมเนี่ยมันจะพอดี นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือขาจับนะครับ อันนี้คือ แขนกันสะบัดนะครับ ใช้น็อตถอดประกอบ นะครับ ใช้น็อตถอดแยกได้ ผมก็ทำง่ายๆนะครับ เอาเหล็กรางมาประกบ เสร็จแล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมียใส่ด้านในนะครับ ครับคานตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กรางขนาดสามนิ้วผ่าแยก กันออกมานะครับ ความยาวที่ผมใช้ก็คือ สามสิบเซนติเมตรนะครับสามสิบเซน โดย มีแขนค้ำสองข้างนะครับ แขนค้ำสองข้างเนี่ยก็ทำไว้ตอนแรกก็ทำไว้ตรงกันนะครับ แต่เพราะว่า มันต้องถอดสลักอีกด้านหนึ่งออกนะครับ ก็เลยต้อง หลบไปทำอีกอีกตัวหนึ่งหลบไปนะครับ แล้วก็ทำหู ไอ้น็อตกดคานนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ เอาน็อตตัวเมียเชื่อมใส่แล้วก็ นะครับ เจาะรูให้มันกดลงไปที่คาน ตัวด้านล่างนะครับ ส่วนสลัก ก็ทำไว้สองตัวครับ สลักสอด ทำไว้สองตัวเพื่อช่วยกันรับน้ำหนักนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าทำตัวเดียวก็ มันก็ความการรับน้ำหนักก็อาจจะไม่ไม่ดีมากนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ รับแรงเยอะพอสมควรมันต้องบิดไปบิดมานะครับ ตัวนี้ แขน กับน็อต กับสลักสามตัวนี้ครับ คือส่วนที่สำคัญนะครับ จะทำไว้จุดไหนก็ได้ แต่ว่ามันต้องรับน้ำหนักได้ดีนะครับ มาถึงอุปกรณ์ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ลัชชิ่งนะครับ ลัชชิ่งตัวนี้ เป็นขนาดนิ้วครึ่งนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สองตันนะครับ มาติดตั้งคว่ำคว่ำแล้วติดตั้งหงายได้ไหมครับ ตั้งหงายไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราโยกสายพานล็อกล้อเนี่ย เราสามารถดึงขึ้นได้เลย นะครับ สามารถดึงขึ้นได้เลย เสร็จแล้วก็ มันสะดวกนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับที่สำคัญ มากเลย ส่วนนี้ก็คือจุดที่เชื่อมต่อกับ หูลาก ของรถลากนะครับ อาจจะทำเป็นหัวบอลลาก ใครที่สะดวกทำเป็นสลักแบบของผมนี่ก็สามารถทำได้นะครับ ความสูงตรงนี้ จะขึ้นอยู่กับรถลากของเรานะครับ ถ้าเราตั้งฉาก ไอ้รถรถตัวลากของเราเนี่ยให้มันได้ฉากเสร็จแล้วก็วัดจาก จุดนี้ไปหาท้ายรถลากของเรานะครับ มันสูงเท่าไหร่ก็สามารถมันมาทำตรงนี้ เราก็มาทำตรงนี้ให้มันพอดีกับรถลากของเรานะครับ อย่าให้มันสั้น อย่าให้มันหงายกันจนจนเกินไป หรืออย่าให้มันคว่ำจนเกินไปนะครับ การรับน้ำหนักจะไม่พอดี ส่วนจุดสลักนี่ก็ใช้ลูกปืนตาเหลืองนะครับ เชื่อมติดเพื่อ ให้มันให้ตัวได้ดีนะครับ เวลาถนน ต่างระดับกันเนี่ย มันจะไม่เครียดนะครับ ก็คือมันไม่ สีกับรถ สีกับสลักหรือสีกับ ตัวรถลากของเรามากเกินไปนะครับ ถ้าใส่ลูกปืนเข้าไปมันก็จะช่วยในการรับแรงตรงนี้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทำให้รถไม่สั่นหรือว่า ลดการสึกหรอได้ดีมากๆ ครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมมาถึงตรงนี้แล้ว อาจจะมีคำถามอะไรอีกมากมายเกี่ยวกับกับการทำรถลาก แบบของผมนี่นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ เก้า สาม แปด ห้า สอง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับ แต่จะยังไม่พร้อม ทำจำหน่ายนะครับ บอกไว้ก่อนว่าผมไม่พร้อมที่จะทำจำหน่ายนะครับ แต่ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับท่าน หรือท่านอาจจะเอาไปทำดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม ก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะครับ ไม่มีการหวงห้ามลิขสิทธิ์อะไรทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ให้คำแนะนำได้ทุกอย่างเท่าที่ให้ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ